พัชนนท์นะครับ ดิศสอนนะครับ หมายเลข 27 อภิสิทธิ์ รพีพัฒน์ครับณัฐพลตัดเข้าไหนแล้วจังหวะนี้คืนมาที่อัยลักษณ์ครับ ยิงแล้วก็โอ้เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ครับ เอาจนได้เลยครับโอ้โหดูครับสำหรับทางด้าน ทหารอากาศ FC ครับโอ้ดูครับจังหวะเหมือนจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอ้ดูภาพช้าอีกทีครับตรงกลางครับย้อนกลับมาที่อัยลักษณ์ครับแล้วอัยลักษณ์นี่นะครับตำแหน่งยิงไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนออกมาทางขวาครับ แม่แล้วจังหวะสุดท้ายต้องชมครับโอ้ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ นี่แหละครับอาจจะหงุดหงิดด้วยครับเจ้าตัวแล้วพุทธศิลป์ดูเหมือนจะเป่าจบเกมไปเลยครับ ก่อนแข่งทีมทหารอากาศอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับจะเป็นทางด้าน อินเตอร์แบงค็อกได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายบ้างครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับในชุดสีแดงก็ต้องบอกว่าตามหลังแค่ประตูเดียวนะครับทอไม่ได้3แต้มมา11นัดแล้วครับปีนี้เราจะประเดิมด้วย3แต้มเต็มๆไปครับทหารอากาศ กลับมาที่อัยลักษณ์ชุมแดงครับ แหมจับแรกไม่ค่อยดีครับธนพัฒน์โอ้โหแล้วไปได้ครับแล้วตกกลับมาเสาสองแล้วก็ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้เปิดฉากมาไม่ถึง 2-3 นาทีดีเลยครับ โอ้เป็นทางด้านรพีพัฒน์นาคเพชรครับ โอ้โหขึ้นนำเป็น2-0เลยครับดูจากนี่ภาพช้าอีกทีครับ ทั้งขวานี่ต้องชมครับโอ้โหธนพัฒน์ครับลูกแรกเป็นคนยิงครับลูก2เป็นคนแอสซิสต์เลยครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้ ตบคืนกลับมาครับแล้วก็โอ้ยิงเต็มๆเลยครับรพีพัฒน์ ครึ่งแรกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะยิงประตูได้นะครับรพีพัฒน์นาคเพชรครับโอ้แต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบนะครับออกเลนเสี่ยงทีเดียวครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับจบเกมครับเป็นนั้นว่าทางด้านทหารอากาศครับโอ้โหคว้า3แต้มสำคัญครับ ประเดิมคริสตศักราชใหม่ครับ